ห่อหมกใบยอไม่ว่าจะใช้ปลาน้ำจืดหรือปลาทะเลส่วนใหญ่ก็จะชอบทานกันนะครับ แต่ไปซื้อเขามาทานไม่ค่อยได้ดังใจหลายคนเลยไม่กล้าซื้อ ครั้นจะทำกินเองก็มองเป็นเรื่องยุ่งยาก วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินชวนเพื่อนๆมาทำห่อหมกปลานิลกันครับ หาเวลาว่างวันหยุดสัก2 ชั่วโมงมาทำกัน เราได้อร่อยเพื่อนข้างบ้านก็ได้อร่อยด้วยดีต่อใจมากครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของห่อหมกปลานิลครับมีปลานิลหั่นชิ้นปลานิลสับ กะทิไข่ไก่กะปิพริกแกงเผ็ดน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวแป้งข้าวโพด โหระพาใบมะกรูดพริกสด ก็ใบยอครับ เรามาเริ่มกันที่ลวกใบยอก่อนเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่เกลือป่นเล็กน้อยครับ ใส่ใบยอเลยครับ ปริมาณมากน้อยนี่ตามชอบเลยนะครับห่อหมกกับใบยอนี่จะถูกกันนะครับ ใช้อะไรก็ไม่เหมือนใบยอครับ ลวกไม่ต้องนานมากครับพอผักสลดพอใบยอเราสลดพอครับ มาเนี้ยครับแล้วก็ให้เราตักไปน็อกน้ำเย็นนะครับ ตักน็อกน้ำเย็นให้พอคลายร้อนครับแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำเย็นมาพักรอไว้ครับ ลวกใบยอเสร็จแล้วเรามาผสมห่อหมกกันเลยนะครับพริกแกงเผ็ดครับ ไข่ไก่ครับ กะปิครับ ไม่ต้องเยอะนะครับจะเค็ม ใส่พอนัวครับ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ก็คนให้เข้ากันครับ คนเข้ากันดีแล้วก็เตรียมใส่เนื้อปลาครับให้เราใส่ปลาสับก่อนนะครับ แนะนำปลาสับนิดหนึ่งนะครับปลานิลนี่ผมจะแล่ออกจาก ผมจะขูดออกจากหนังนะครับไม่เอาหนังนะครับแล่มาเป็นชิ้นเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนขูดออกจากหนังนะครับอาจจะขูดยากนิดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็ จะสับทั้งหนังก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็นเนื้อปลากายขูดสำเร็จรูปก็ได้นะครับมีขายทั่วไปครับ แต่ว่า ถ้าใช้ช้อนขูดก็ขูดได้ครับออกแรงนิดนึง ขูดได้เป็นเนื้อเสร็จเรามาสับให้ละเอียดแล้วก็ไปตำครับ ไปตำสักพักหนึ่งให้พอเนื้อมันฟูๆนะครับ มาทำห่อหมกแล้วมันจะอร่อยนะครับ ครับ คนให้เข้ากับพริกแกงก่อนครับ เพื่อนขูดแล้วก็ไปใช้การปั่นก็ได้นะครับถ้าว่าไม่สับไม่ตำนะครับ ใช้ปั่นก็ได้ครับ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจล้างเครื่องปั่นนะครับไม่ค่อยชอบใช้ครับผมขี้เกียจล้างครับ ทีนี้เราก็จะหยอดกะทิลงไปทีละน้อยนะครับ อย่าหยอดลงไปเยอะทีเดียวนะครับ หยอดไปคนไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้ห่อหมกเราแบบนุ่มหนึบนะครับเวลาไปนึ่งแล้วนะครับ มันจะเป็นเนื้อแน่นหนึบนะครับ สัมผัสเคี้ยวนี่อร่อยเลยครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับขั้นตอนการผสมเนี่ยครับ อย่าใส่กะทิลงไปทีเดียวแล้วคนนะครับ ค่อยๆใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ มัน จะสังเกตว่าเนื้อปลาเราอาจจะเหนียวขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเหนียวหนึบขึ้นเรื่อยๆเราคนไปครับ คนไปหยอดไปครับ ใจเย็นนิดนึงครับ อยากกินของอร่อยนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ซื้อเขาบางทีก็ไม่เหมือนทำเองนะครับ ก็ได้เป็นปลาชิ้นทั้งก้างมาครับ นี่ครับเดี๋ยวผมคนให้เสร็จก่อนนะครับจะใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบตอนที่ว่าคนเสร็จแล้วนะครับใส่กะทิเสร็จแล้วครับ พอใส่กะทิหมดแล้วก็จะออกประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ครับความข้นหนืดก็ประมาณนี้ครับ ไม่เหลวมากแล้วก็ไม่ข้นมากนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อปลาหั่นชิ้นครับ อันนี้ผมหั่นสไลด์เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็เอาหนังออกเหมือนกันครับ ก็คนผสมให้เข้ากันครับ เวลาเราตักหยอดในกระทงก็ให้มันติดเนื้อปลาชิ้นไปด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเตรียมหยอดเตรียมนึ่งกันครับสำหรับกระทงใบตองนะครับทุกวันนี้มันก็มีขายสำเร็จรูปนะครับไอ้นี้ที่เห็นสวยๆกัดสวยๆนี่ไม่ได้ทำเองนะครับ ซื้อเข้ามาครับ ถ้าเราไม่ใช้เป็นใบตองนะครับ ก็ใช้เป็นพิมพ์ที่ใช้ทำขนมก็ได้ครับ ถ้าไม่มีอีกก็ ใช้ถ้วยใช้ถ้วยกระเบื้องใช้อะไรที่มันนึ่งได้นะครับที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ยครับ ไม่ใช่ปัญหาครับเรื่องพิมพ์ครับนึ่งใส่ถ้วยเป็นหมกถ้วยไปเลยครับถ้วยเดียวจบครับ เราก็ตั้งน้ำรอเลยนะครับ ก็หยอดพางตั้งน้ำรอเลย ก็จะใส่ใบยอรองก้นนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบนะครับ เราไปซื้อเขานี่ใบยอจะเยอะหน่อยนะครับ ทำกินเองก็ไม่ต้องเยอะมากถ้าไม่ชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบขนาดนั้นนะครับ ยังไงเนื้อปลามันก็อร่อยกว่าครับ ใส่ใบยอแล้วก็ตามด้วยโหระพาครับ ใส่ใบโหระพาแล้วก็หยอดครับ เราก็ตักให้ติดเนื้อปลาที่เป็นชิ้นด้วยนะครับ หยอดก็ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆหยอดไปครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูอีกรอบครับ หยอดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งกันเลยครับก็ตั้งน้ำรอจนเดือดแล้วนะครับใช้ไฟกลางนะครับไฟกลางค่อนไปแรงนิดๆได้เลยครับ ฝาหม้อผมก็จะห่อด้วยผ้าขาวบางนะครับเพราะว่าฝาหม้อมันจะออกแบนๆนะครับ มันจะไม่โค้งมากมันจะออกแบนๆน้ำมันจะหยดนะครับ เราก็ใช้วิธีห่อผ้าขาวบางไว้ครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนึ่งประมาณ20นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบครับ ช่วงที่เรานึ่งห่อหมกเราก็จะมาทำกะทิน้ำราดครับ ใส่หัวกะทิลงไปครับ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวเจ้านะครับนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะครับ ประมาณสักช้อนชากว่าๆครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เคี่ยวให้พอข้นหนืดตามที่เราต้องการนะครับ ใครจะไม่ใส่แป้งก็ได้ตามชอบเลยครับ นะครับ พอมันเดือดขอบๆอย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้เลยครับ หลังจากเรานึ่งมาได้20นาทีนะครับ ก็จะมาดูนะครับ ฟูสวยมากเลยครับ เช็คดูนะครับ ใช้ส้อมนะครับจิ้มดูนะครับ ถ้ากดลงอย่างนี้นะครับก็ใช้ได้แล้วครับ แสดงว่าสุกใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็จะหยอดกะทิกันนะครับหยอดหน้ากันครับ ใบมะกรูดซอยครับ ไงครับหน้าตาพอจะทำขายได้ไหมครับ หน้าตาไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้หอมมากครับยั่วยวนมาก พริกซอยครับ เอาเม็ดออกนะครับ แต่งการตกแต่งให้สวยงามก็ทำให้อาหารเราชวนกินด้วยนะครับ ผมใช้มือนี่ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำกินเองด้วยครับ แต่เราทำขายนี่แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ ยังไงความรู้สึกมันก็ไม่ได้นะครับถึงเราจะล้างเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟแล้วก็ชิมรสชาติกันดูครับ ห่อหมกปลานิลครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหอมหวนชวนรับประทานมากครับ สูตรนี้นี่ไม่ว่าทำกินหรือทำขายรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ เนี่ยครับ หนึบมากครับข้างในนะครับ ต้องบอกว่ากลมกล่อมละมุนมากครับ หอมใบยอใบโหระพา พริกแกงรสชาติกลมกล่อมมาก กะทิมันเข้มข้น สูตรนี้ผมรับรองนะครับ ใครทำขายนี่ขายดีแน่นอนครับ ห่อหมกคุณภาพเลยครับ ไม่ได้ยกยอเกินจริงเลยครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ